อยู่ทีมนี้ผมอยู่ทีมนี้ผมอยู่ทีมนี้เพราะหน้าตาเราไปกันได้นะฮะ
ครับผมนิสัยอ่ะ
ก็ไปกันได้
ก็ไปด้วยกันได้นะครับผมX Idol ของเรานะฮะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงสัมภาษณ์
เดี๋ยวเราต้องขายช่วงเราด้วยไหมฮะเจ้เขาจะด่าเปล่าอ่ะ
ไม่ถามนิดนึงถามสัมภาษณ์ชื่อนิดนึงเน็ต
ชื่อ
เป็นทั้งสามท่านเป็นเน็ตไอดอลทั้งสามท่านเลย
ฮะ ครับผมเดี๋ยว น้องครับผู้ชายไปยืนตรงนู้นเอาผู้หญิงยืนมานี่
อะไรของคุณเนี่ยฮะ
<laughs> ถามดิ
ชื่ออะไรครับ ชื่อคิมเบอร์โทรอะไรครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่
เอาเหรอน้องครีมน้องอะไรครับ
กำครับ
น้องดามน้องดามแล้วน้องกำแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ
กาม ที่รักถือไมค์เรา
ที่รักเลยเหรอ น้องอะไรครับอุ๊ยอ๋อน้องโบน้องโบ
โบนะครับโบ
กัมโบ คิม
คิมกามโบคิม
ทีมแรกกับ X ดอนะครับ X ทีม
X Idol นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมเลียเรีย
เรียเรียบหน่อยแล้วเรียเรียบ
บ เลียเรียบ เลียเรีย
เดี๋ยวผมพูดนิดหนึ่งเลียเรียบเนี่ยเป็นทีมสื่อมวลชน
บ ไม่เอา ไม่เล่นกับทีมนี้
ผมอยู่ ทีมนี้เพราะว่าเวลามีข่าวเขาจะเขียนแบบบวกๆไว้ก่อน
เราผ่านทีมนี้ไปแล้วกันนะทีมที่สองเลยอ๋อ
ยัง เดี๋ยวแนะนำก่อนแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่ออะไรฮะ
ชื่อกันครับ
คุณกันนะครับ
คุณกัน
วิวค่ะ
คุณฟิล
วิ
วิวคุณวิว
ว แชมป์ครับ
คุณแชมป์นะครับเน้นหล่อไว้ก่อน
ทีมนี้เขาคัดหุ่นมากินเหรอครับหรือว่ายังไงฮะ
เดี๋ยวทำไมพูดกัน คัดหุ่น อีกทีมหนึ่ง
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมเส้น
เส้นคุยกัน
คุยกัน
เน้นหน้าตาเป็นพิเศษทีมนี้ เน้นหน้าตาเป็นพิเศษ เดี๋ยวครับ ผู้ชาย รู้ตัวไปนะครับผมแนะนำตัวฮะ
สวัสดีค่ะชื่อนัทค่ะ
นัทนะครับผมนัทมีเลีย ไม่ใช่
อะไรของคุณเนี่ยฮะ
ไม่เกี่ยวนะ ต่อ
ครับ
สวัสดีครับโฟร์โมสครับ
โฟม
โอ้โห
ส เดี๋ยวไม่ทำหน้ากันนะ
ฮะ ก็โฟร์โมดไงอยากกินโฟร์โมดอะไรประมาณนี้ รอเล่นรอเล่นรอเล่น
ต่อ
สวัสดีครับแบงค์ครับ
น้องแบงค์
แบงค์คุณแบงค์
น้องแบงค์น้องโฟร์โมดแล้วก็น้อง
นัท
นัทนะครับสามทีมนี้อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกครับ
น้องนัท
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
เฮ้ย
กติกาของเราในการแข่งขันนะครับก็อย่างที่เราบอกไปว่าในชุดเซ็ตขันโต
เดี๋ยว ครับผม
เราต้องกินให้หมด
ฮะ เอาอย่างนี้ไม่คือบางอย่างเนี่ยสมมติ มันมีน้ำอยู่เนี่ยนะฮะสามารถที่จะเหลือแค่น้ำไว้ได้
ได้
แต่ว่าเดี๋ยวเราขอเมืองด้วยได้ไหม
อู้เมืองดีกว่า
ถ้าก็เป็นจีนเนี่ยสั้นให้เรียบเลย
ถ้าเป็นจีนต้องกินทั้งหมดนะครับแล้วก็ถุงส้มถุงแซ่ก็ต้องกินทั้งหมดนะครับผม
เป็นจีนให้กินให้หมด <laughs> มาต้อง
อ๋อเหรอ
แคบหมู แคบหมู หลายคนบอก ไหวไหม
ไหวไหมไหว
ถามใจเธอดู
เรามีน้ำสำหรับกระร้องคอให้ด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณมาก นะครับ
น้ำกระร้องคอคืออะไรน้ำ
มีถามว่าเอาพี่
แช่เข้าไป
ช้อนมีไหม
ช้อนมีไหมช้อนครับเมืองเหนือ
มึงเหนือเขากินช้อน
เมืองเหนือบ้านเราเขาใช้จ้อยกันกะ
ไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นคุณอยู่ทีมนี้
อ๋อเหรอเหรอเล่นใหญ่ไหม อ๋อเหรอเหรอเหรอ
นะครับข้าวเหนียวนะครับผักนะครับเอาให้เรียบ
เอาให้เรียบขันโตกขันเติกกินให้หมดนะฮะ
นะครับเรามีเวลาให้นะครับ
เดี๋ยวยังไม่หมดครับอย่างที่เราบอกไปว่ากินเสร็จหมดแล้วนี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไร
ฮะ ลูกโป่งฮะลูกโป่ง
ลูกโป่งมาทำอะไรครับ
เอามาเป่าครับผม
เป่าต้องเป่าให้แตก
ครับผมใครเป่าแตกก่อน ถือว่าเป็นผู้ชนะ
แต่ต้องกินของกินอาหารในขันโตกให้หมดก่อน
กิ นของให้หมดก่อนนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเสียเวลากันยกใหญ่นะครับพร้อมยังฮะ
พร้อมแล้ว
ดูพลังก่อนดูพลังกันพร้อมยังครับ
ขอเสียงทีม S Idol
ไงทีมผมมาไหมทีมผมมาไหม นะครับ
ขอเสียงทีมเลียเรียบหน่อย
ไม่มีเสียงเลยอ่ะสื่อมวลชนฮะ
ขอเสียงทีมเส้นคุยกันหน่อย
อ่ะ โอเคถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว1 2
เลมา
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เส้นคุยกันเริ่มจากก๊วยน้ำพริกหนุ่มก่อนนะฮะ
จริงๆแล้วไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ ผมบอกเลยว่า
อะไรล่ะอะไรล่ะ
การเต้นนี่มันคือการย่อยใช่ไหม ลีลาต้องมาแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้ที่ห่อนี่คืออะไรครับแกะให้ดูหน่อยฮะ
ที่ห่อนี่คืออะไร ต้นหอมชิ้นส้มไหมก่อน
คนเดียว
เอาแล้ว กินให้เยอะๆกินหนักๆ
น้ำก็ร้องคอแล้วน้ำก็ร้องคอแล้ว
เดี๋ยวช่วยแกะน้ำหน่อยเร็วช่วยแกะน้ำหน่อย
แกะน้ำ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 ให้เราแกะน้ำให้ โอ้ยทีมกลางจะหมดแล้ว ทีมกลาง ขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับกล้องทางสายนะครับร้านอาหารแบบขันโตกนะฮะสนับสนุนในช่วงของการแข่งขันนะครับการแข่งขันกินนั่นเอง น้องนัทกินไปอีกหนึ่งตา
เอาแล้วเอาแล้วผมว่าทีมสื่อมวลชนเนี่ยมาแรงนะ
ผมอยู่ฝั่งนี้ นะครับอร่อยไหมครับน้องน้ำ อยากป้อนเหรอป้อนได้นะครับ
เอาแล้ว อ่ะเปลี่ยนฟากก็ได้
กองเชียร์ขอเสียงกองเชียร์หน่อยเลย เฮ้ ทำไมทีมของผมใช้เวลากินนานจังฮะ
เน้นสวยเน้นหล่อไว้ก่อน
ทีมกลางทีมกลาง ทีมกลางก็จัดเต็มซะเหลือเกิน
ไม่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าห้ามกินข้าวนะมาแข่งขันเนี่ย
เขาบอกว่ากินข้าว
นี่ชวนไปกินข้าวก่อนใช่ไหม
กินข้าวห้ามเหลือกรรมนะฮะ
เออ
ไงล่ะไงล่ะ โอ้ยทีมนี้กินจะได้กบงามอะนะ หลบกล้องขนาดนะ